เมื่อจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ต้องหยุดชะงักเพียงเพราะเส้นผมหงอกหนึ่งเส้น เมื่อกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินด้วยธรรม กลับยอมสละทุกสิ่งเพื่อออกบวชในป่า และเมื่อความแก่ปรากฏต่อหน้าเขาไม่ได้หวาดกลัวแต่กลับเห็นเทวทูตที่เปลี่ยนชะตาทั้งชีวิต นี่คือเรื่องราวของพระเจ้ามฆเทวะ กษัตริย์ผู้ไม่หลงระเริงในอำนาจ ผู้มองเห็นความจริงของชีวิตจากสิ่งเล็กน้อยที่สุด และเลือกเส้นทางของการบำเพ็ญเมตตาจนจิตไพศาล แต่แม้จะดำเนินวัตรอันประเสริฐเพียงใดเหตุใดเล่าพระองค์จึงยังไม่อาจบรรลุนิพพาน คำตอบนี้ พระพุทธเจ้าทรงเฉลยไว้ด้วยพระโอษฐ์เอง และเรื่องนี้จะทำให้คุณมองความแก่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาชม เรื่องราวที่เปี่ยมด้วยปัญญาและแรงบันดาลใจ พระเจ้ามฆเทวะจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ สู่ผู้แผ่เมตตาจนถึงพรหมโลก ณ เมืองมิถิลาในอดีตกาลอันไกลโพ้น มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าคเทวะ พระองค์เป็นธรรมราชาทรงดำรงอยู่ในธรรม ปกครองประชาชนด้วยราชธรรมอย่างเที่ยงธรรมทั้งในเมืองหลวงและชนบท พระเจ้ามฆเทวะ ทรงมีวัดปฏิบัติอย่างงดงาม ทุกวันอุโบสถในปักษ์ที่ 84 และ 15 พระองค์ทรงถืออุโบสถไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว วันหนึ่ง พระองค์ตรัสกับช่างกัลบกว่า หากเห็นผมหงอกเกิดขึ้นเมื่อใด จงบอกเราด้วยนะ หลายปีผ่านไป จนวันหนึ่งช่างกัลบกเห็นผมหงอกเส้นแรก จึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระเจ้ามฆเทวะไม่ได้เศร้าหมอง แต่กลับตื่นรู้ยิ่งนัก พระองค์พระราชทานบ้านสวยแก่ช่างกัลบก เรียกพระโอรสเข้าเฝ้า ตรัสว่า แน่พ่อกุมาร เทวทูตได้ปรากฏแล้ว เราเสวยสุขในกามครบแล้ว ถึงคราวแสวงหากามทิพย์ เจ้าจงรับตำแหน่งแทนเราเถิด พระเจ้ามฆเทวมอบราชสมบัติให้พระโอรส จากนั้นปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้าย้อมฝาด ออกบวชในป่ามฆเทวัมพวัน หลีกเร้นจากเรือนอย่างแท้จริง ในป่านั้น พระองค์เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่จิตไปทั่วทุกทิศ จนจิตไพศาล ปราศจากเวรพยาบาท เมื่อสังขารดับ พระองค์ได้บังเกิดในพรหมโลก พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า
อานนท์เอ๋ย เรานี่เองคือพระเจ้ามฆเทวะในสมัยนั้น แม้กัลยาณวัตรนั้นจะสูงส่ง แต่ยังไม่ถึงนิพพานได้ เป็นเพียงเส้นทางสู่พรหมโลกเท่านั้น
พระเจ้ามฆเทวะคือพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ พระองค์ทรงเป็นราชาผู้เห็นความจริงของความแก่ และไม่หลงไหลในกามจนเกินเหตุ เมื่อเห็นสัญญาณแห่งความเสื่อมคือผมหงอก ก็สละราชสมบัติและออกบวช บำเพ็ญพรหมวิหารอย่างบริบูรณ์ แม้จะเป็นวัดที่ดีงามแต่ยังไม่ถึงนิพพาน เป็นเพียงหนทางสู่พรหมโลก แสดงให้เห็นว่าการหลุดพ้นยังต้องอาศัยปัญญาและอริยมรรคยิ่งกว่านั้น
ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลาย จึงท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคืออริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่ประการเหล่านี้แหละ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้